ต้องยอมรับจริงๆว่าปัญหาที่เกิดขึ้นกับการเมืองไทยตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นมิติด้านความมั่นคงรวมไปถึงเรื่องของเศรษฐกิจกำลังรอการแก้ไขตัดภาพมาที่นายกถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่แต่มันก็มีข่าวลือนะพี่สำราญว่าตอนนี้เนี่ยนายกแพทองธารกำลังเตรียมจะชิงลาออกหรือเปล่า
ครับ ว่า ชิงลาออก
ก่อนศาลจะตัดสิน มีน้ำหนักไหม
นะ เพื่ออะไรเพื่อตัดเกมเหรอ
เพื่อที่จะไม่ต้องมีตราประทับว่ามีคดีติดตัว
อ๋อก็จะเป็นทางเลือกหนึ่งนะ แต่เรื่องนี้ก็ยังถกเถียงกันไม่เสร็จนะว่าจะจบลงอย่างไรนะครับไปฟังอีกสักครั้งหนึ่งนะกับ
ค่ะ ค่ะ
ท่านผู้นี้ครับ
ค่ะก็คืออาจารย์จ๊ะนะคะรองศาสตราจารย์ดร.ธนพรศรียากูลนะคะท่านเป็นผู้อำนวยการสถาบันวิเคราะห์การเมืองและนโยบายนะคะมาฟังมุมมองจากอาจารย์กันนะคะสวัสดีค่ะ
อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สำราญสวัสดีครับคุณหมิวครับสวัสดีวันหยุดครับ
มันยังลือกันไม่เสร็จวิเคราะห์กันไม่สิ้นนะว่า
ครับพี่
ตกลงนายกอิงนี่จะชิงลาออกก่อนศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินคดีไหม
ครับพี่
อาจารย์จ๊ะ
ครับพี่ก็
อีกสักฟันธง
ตอบกันง่ายๆตรงๆพี่ก็ถ้าลาออกก็ไม่ใช่ลูกสาวนายใหญ่ครับ นะครับเพราะว่านายใหญ่เนี่ยรอบที่แล้วผมตอบไปแล้วว่าสู้สุดซอ
ครับ
นะครับก็วันก่อนเนี่ย เห็นไหมฮะว่าในคลิปอังเคิลนะครับบอกว่าแม่ทัพภาคที่2เป็นฝ่ายตรงกันข้ามเนี่ย นายใหญ่ก็สร้างความจริงเลยบริจาคโดรนให้แม่ทัพภาคที่2นะครับถามว่าทำไมจะต้องไปบริจาคถึงโคราชล่ะก็บริจาคที่กองทัพบกที่ใกล้ๆทำเนียบรัฐบาลก็ นะครับแต่ทำไมต้องถ่อไปถึงจังหวัดนครราชสีมาล่ะแล้วทำไมจะต้องมอบให้กับแม่ทัพภาค2ล่ะ
ครับ
ก็เพื่อที่จะอะไรครับ ไปสร้างความรู้สึกดีๆให้กับฝ่ายทหารโดยเพราะอย่างยิ่งเราเนี่ยปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าในทางการเมืองเนี่ยแม่ทัพภาค2เนี่ยเป็นตัวแสดงสำคัญ
อ่า อ่า
เพราะพูดตรงๆก็คือว่าท่านทำตัวเป็นเสี้ยนตำตีนหรือก้างขวางคอตอนที่นายใหญ่กับอังเคิลเนี่ย
อืม
บอกว่าจะเคลียร์กันได้ไปเตะตะกร้อกัน
ครับ
นะครับแม่ทัพภาค2เนี่ยแหละ เป็นคนไม่ยอม นะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันก็เลยกลายเป็นที่มาของคลิปอังเคิล เพราะฉะนั้นถ้าจะสู้เกมให้ลูกสาวรอดก็ต้องไปแก้ที่ต้นเหตุก็เลยไปบริจาคโดรนให้แม่ทัพภาคที่2นะครับเพราะนั้นถ้าเราเห็นการที่สร้างเรื่องราวแบบนี้เนี่ยนะครับ เราก็พูดได้เลยครับว่านายกนายน้อยถ้าลาออกก็โง่สิครับไม่ใช่ลูกสาวนายใหญ่เพราะนายใหญ่ท่านฉลาดจะตาย นะครับ
อันนี้ก็คือ
เพราะฉะนั้นแล้ว
ยัง
ไม่มีทางออกเลยครับพี่
คล้ายๆว่าไปวัดดวงหรือยังเชื่อมั่นว่าจะรอด
ครับ ต้องบอกว่า no news is a good news พี่สำราญกับคุณหมิวก็ทราบดีการไม่มีข่าวนี่แหละข่าวดี
อ๋อเหรอ
แล้วผมเรียนนะครับว่าประสบการณ์8-7 เมื่อ 24 ปีก่อนเนี่ย พี่น้องคนไหนที่ไม่เคยเห็นข่าวนี้ไปเสิร์ชข่าวเก่าๆดูแล้วจะรู้ว่าตอนนั้นก็แบบนี้นี่แหละก็คือ no news is a good news
บกพร่องโดย สุจริตนะคะ
บกพร่องโดยสุจริตนะ
ถูกครับ คือผมจะบอกว่านายใหญ่เนี่ยเขาผ่านประสบการณ์เรื่องแบบนี้มาก่อน
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเขาทราบดีว่าวันนี้ถ้าเขาจะเอาลูกสาวเขารอดเนี่ยเขาต้องทำยังไง
นายใหญ่วิเคราะห์ศึก
นะครับแล้ว
อาจารย์นิดเดียวแทรกนิดเดียว
ครับพี่
นายใหญ่วิเคราะห์ศึกเขมรยังวิเคราะห์ผิดเลยอ่ะบอกไม่เกิดหรอกศึกดำน้ำแข่งกันเนี่ยไม่เกิดไม่เกิดสุดท้ายเป็นยังไง
ครับ ครับพี่ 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 ครับพี่แต่ศึกกับกลไกองค์กรอิสระเนี่ยนายใหญ่แกผ่านมาเยอะพี่
อ๋อ
ที่สำราญก็ทราบว่าช่วงที่นายใหญ่รุ่งเรืองเนี่ยแหม องค์กรอิสระคนไหนจะเป็นเนี่ยนายใหญ่ต้องพยักหน้าทั้งนั้นก็ลุงป้อมยังไปเกาะโต๊ะขอเลยอ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนั้นเนี่ยนายใหญ่เขารู้ฤทธิ์เดชองค์กรอิสระดีแล้วเขารู้ว่าเขาต้องจัดการยังไงเขาถึงจะอยู่รอดปลอดภัย นะครับเราจึงได้เห็นเกมไม่ว่าจะเป็นเกมบทขยี้สวสีน้ำเงินอะไรต่างๆเนี่ยนะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องที่ล่าชื่อถอดถอนสวสีน้ำเงินที่ล้มเหลวไปเนี่ย
อืม
จริงๆก็คือการป่วนพวกการตั้งองค์กรอิสระของสวสีน้ำเงินในสายตาชาวบ้านนั่นเอง
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นงานนี้เนี่ยนะครับอย่าไปหวังเลยพี่ว่านายกนายน้อยจะถอดใจถ้านายกนายน้อยจะถอดใจลาออกก็ต้องลาออกจากการเป็นลูกสาว ของนายใหญ่เท่านั้นแหละครับ
อ๋อ
นายใหญ่แกสู้สุดซอยอยู่แล้ว
นี่อาจารย์จะเชื่อสองขยักนะขยักแรกคือไม่ชิงลาออกอันที่สองยังค่อนข้างให้น้ำหนักว่าน่า
นะครับ ครับ ครับพี่
รอด
จะรอดด้วย ใช่ไหมอาจารย์
คือต้องบอกอย่างนี้พี่ 99% น่ะมันไม่รอดหรอก
ฮะ
นะครับแต่ว่า 99% น่ะไม่รอดแต่ 1% น่ะผมแค่บอกว่าอย่าประมาท
อ๋อ
นะครับเพราะว่า 24 ปีที่แล้วคุณพ่อเนี่ยเขารอดราวปาฏิหาริย์จริงๆนะฮะ
เอาว่าอาจารย์จ้าเชื่อว่าปาฏิหาริย์มีจริงงานนี้ว่างั้นเถอะ
เพราะฉะนั้นแล้ว คือปาฏิหาริย์เมื่อ 24 ปีที่แล้วนะพี่นายใหญ่แกไม่ได้สวดมนต์พี่ แกมาจากการทำงานหนักและตอนนี้ที่ผมบอกว่า no news เนี่ย is a good news ก็เพราะว่า ไอ้ข่าวคราวนายใหญ่ที่เงียบๆเนี่ยเขาก็กำลังทำงานหนักกันอยู่
อืมอืมอืม
นะครับส่วนการทำงานหนักนั้นเนี่ยจะออกดอกออกผลหรือเปล่าเนี่ยนะครับเดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็รู้
อืม
อาจารย์แต่ถ้าเกิดว่า
นะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ย เขาไม่ได้งอมืองอตีนอยู่เฉยๆแน่นอนนะครับ
ไม่รอดเนี่ยนะคะแล้ว
เออ
ครับ
โดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองเนี่ยอันนี้ก็จะสานต่อสิ่งที่นายใหญ่ต้องการไม่ได้เลยนะคะ
ครับ คือเกมนี้นะฮะมันเป็น high risk high return ฮะ นะครับคือถ้าวันนี้เนี่ยนะครับไม่เล่นไม่เข้าถ้ำเสือแล้วมันจะได้ลูกเสือได้ยังไง
เสี่ยงสูง
ถ้าไม่เล่นเกมที่คิดว่าฉันสู้ได้ฉันโกงความตายได้อะนะครับมันก็เท่ากับตายตั้งแต่วันนี้ เพราะฉะนั้นถ้าว่าลิจะโกงความตายก็ต้องเริ่มโกงก่อนแล้วมันจะไม่ตาย นะครับนายใหญ่ก็คิดแบบหนังที่กำลังดังอยู่ตอนนี้นะครับ Final Destination ภาคล่าสุดนะครับโกงความตายนะครับ
อาจารย์แล้วถ้าเกิดว่าสุดท้ายคุณอุ๊งอิ๊งรอดนะคะแล้วกลับมาทำงานต่อในสถานการณ์ไทยกัมพูชาแบบนี้เนี่ยมันดีแล้วจริงๆเหรอคะ
ครับ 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 ก็ทหารก็ขาขาดต่อไป ชาวบ้านก็เตรียมอพยพต่อ
ก็นั่นน่ะสิ
นะครับเพราะว่า ฮุนเซนเนี่ยก็รู้ไส้รู้พุงนายใหญ่อยู่แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นนะครับก็เท่ากับว่าความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาก็ต้องยิงกันต่อไป
ครับ
นะครับก็เป็นแบบนี้ ในเมื่อนะครับระบบการเมืองของเราเนี่ยเรามีกติกาแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วในเมื่อกลไกที่วินิจฉัยสมมุตินะครับคำวินิจฉัยออกมาเป็นผลบวกกับนายกนายน้อย
อืม
ก็กลไกของรัฐกลไกอื่นก็ทหารก็ขาขาดกันต่อ นะครับชาวบ้านก็เตรียมอพยพกันต่อมันก็เป็นแบบนี้จนกว่าจะเลือกตั้งใหม่
คดีของ
นะครับ
นายน้อยของคุณอุ๊งอิ๊งนี่อาจารย์จะคิดว่าจะ
ครับพี่
มาก่อนคดีคุณทักษิณไหมตัดสินก่อนไหมของคุณทักษิณนั้นชั้น14 9 กันยา อันนี้จะมาก่อนมาหลัง
ผมคิดว่า ครับน่าจะมาก่อน
มาก่อน
นะครับเพราะว่าวันพุธที่3กันยาเนี่ยก็เป็นวันปกติของศาลท่านอยู่แล้วใช่ไหมครับ
อ่า
ขณะที่ของนายใหญ่เนี่ยศาลฎีกาก็นัดวันที่9ส่วนศาลรัฐธรรมนูญท่านก็ประชุมประจำสัปดาห์ทุกวันพุธอยู่แล้ว นะครับแล้วเรียนจริงๆนะครับที่คดีนี้ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนระหว่างที่รอคำชี้แจงจากนายกนายน้อยศาลท่านก็ไต่สวนเรื่องอื่นไปล่วงหน้าได้
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะตัดสินก่อน
ตัดสินก่อน
คือประเด็นเนี่ยก็คืออย่างนี้ครับพี่คือศาล รัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับผมคิดว่าศาลท่านก็มีแนวในการ ประเมินนะครับเหตุการณ์อะไรหลายๆอย่างคือท่านก็คงห่วงใยชาติบ้านเมืองเหมือนกับพวกเรานี่แหละ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วท่านก็ทราบดีว่าถ้าเรื่องนี้เนี่ยนะครับมันไม่ชัดเจนในทางใดทางหนึ่งเนี่ย แน่นอนครับผลเสียมันอาจจะมากกว่าผลดี นะครับความชัดเจนเช่นถ้าบอกว่าและนายกนายน้อยเป็นผลดีก็คือรอด
อืม
ก็ให้รู้กันเลยว่าต่อไปก็เยียวยาทหารอีกหลายล้าน10 ล้านเยียวยาชาวบ้านอีกหลายร้อยรายรายละ8 ล้าน รัฐบาลนายกนายน้อยก็จะได้เตรียมงบกลางเพิ่มขึ้น นะครับส่วนชาวบ้านก็รอรับเงินเยียวยาไปมันก็แบบนี้ครับมันก็ชัดเจนอีกแบบหนึ่ง
โอเค
นะครับส่วน
ครับ
ถ้าไม่เป็นผลดีนะครับก็เลือกนายกใหม่จะเป็นใครก็ว่ากันตาม
อ้าวถ
นะครับก็ว่ากันตามกติกา
ามซ้ำอีกทีหนึ่งเป็นครั้งที่สองแล้ว
นะครับ ครับพี่
ถ้าอุ๊งอิ๊งหลุดจากนายกหลุดจากคดีอะนะ
ครับพี่ ครับพี่
คือไม่รอดหลุดแปลว่าไม่รอดอะนะ
ครับพี่ ครับ
เพื่อไทยจะยังเลือกคุณชัยเกษมไหมเป็นนายกคนต่อไป
ครับ คือเพื่อไทยเนี่ยจะต้องผลักดันอาจารย์ชัยเกษมอยู่แล้ว
ครับ
นะครับแต่แน่นอนว่าพรรคร่วมเนี่ยนะครับก็จะไม่เอาด้วยสิพี่ นะครับเพราะนั้นโง่เฮงก็จะไปจับที่คุณอนุทิน
อ๋อเหรอ อ๋อ
นะครับมันจะเป็นแบบนั้น
จะเป็นแบบนั้น
นะครับ
ซึ่งก็มีความเป็นไปได้ว่าอนุทินอาจจะ
ครับพี่ครับ ครับ
ไม่ใช่ส้มหล่นล่ะอาจจะได้รับโอกาส
ครับ ครับ ก็ คุณอนุทินก็มาตามระบบอ่ะพี่
ตามระบบ
นะฮะก็ในเมื่อพรรคอันดับหนึ่งใช่ไหมครับ สมมุตินะอาจารย์ชัยเกษมไม่สามารถรวบรวมเสียง
ครับ
ในการจะเป็นนายกได้พรรคต่อไปที่ลำดับถัดไปก็เป็นคุณอนุทินซึ่งดีลกับสีส้มก็ค่อนข้างลงตัวเรียบร้อยแล้วว่าสีส้มก็ประกาศเองว่าไม่รับตำแหน่ง นะครับเพราะนั้นพรรคร่วมก็เตรียมตัวมาอยู่กับคุณอนุทินก็น่าจะดีกว่ามั้งฮะเพราะได้เก้าอี้เพิ่มขึ้นแน่ๆเพราะสีส้มไม่เอานะครับ
เดี๋ยวเราจะไม่เจาะลึกวันนี้ว่าพรรคส้มจะเป็นยังไงโน่นนี่นั่นนะอาจารย์เชื่อว่าเป็นไปได้ที่อนุทินจะเป็นนายก
ครับพี่ ครับพี่
ภายใต้การหนุนของสีส้มนะเชื่อว่าเป็นไปได้
ครับพี่ครับใช่ครับ
อาจารย์ว่าโมเมนตัม
ครับพี่ครับก็เขาคุยกันแล้วครับพี่เขาคุยกันจบแล้ว
มีโอกาส ค่ะอาจารย์ครับมีโอกาสที่โมเมนตัมจะเทไปที่พลเอกประยุทธ์ไหมคะในมุมของอาจารย์
ครับ คือลุงตู่มาเนี่ยท่านคงไม่มาแล้วนะฮะเพราะว่าผมเรียนตามตรงว่า
ครับ
งานการภาระความรับผิดชอบของท่านเนี่ยนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นงานสำคัญยิ่ง นะครับแล้วท่านก็คงจะดูโมเดลพลเอกเปรมนะฮะที่สำราญก็คงจำได้
ครับ ครับ
นะครับพลเอกเปรมที่เป็นตำนานก็เพราะป๋า นะครับมีอมตะวาจาว่าผมพอแล้ว
ผมพอแล้ว
นะครับถูกต้องฮะ แล้วผมคิดว่าตู่เองเนี่ยท่านก็มีไอดอลเป็นพลเอกเปรมด้วยแหละในทางการเมือง
ครับ ครับ
นะครับท่านรู้เวลาอยู่นะครับ
เรื่องม็อบล่ะคะอาจารย์คิดว่าคุณแพทองธารจะรอดจากกระแสกดดันของม็อบไหมคะ
ครับ คือม็อบเนี่ย ม็อบไม่มีเส้นมันก็ทำได้แค่นี้แหละฮะคุณหมิว นะครับก็คือแสดงออกความไม่พอใจนะครับแล้วก็สะท้อนเสียงให้กับกลไกอื่นๆสมมุติตอนนี้นะก็สะท้อนเสียงให้ศาลรัฐธรรมนูญได้รับรู้รับฟังว่าสังคมคิดยังไง
ครับ
นะครับแต่ถ้าม็อบจะไปล้มรัฐบาลแบบในอดีตเนี่ยผมเรียนตรงๆว่า ถ้าไม่ได้โฆษกบนเวทีอย่างสำราญรอดเพชรนี่ไม่มีทางแล้วครับ
ผมไม่ได้เกี่ยวนะ
พี่สำราญจะทิ้งหนูเหรอ
นี่เดี๋ยวใช้สิทธิ์พาดพิงยาวนะ
ครับผม ครับพี่ครับพี่ก็
อาจารย์ แล้วมาตรา 144ล่ะคะ
ครับวันนี้วันหยุดครับพี่สบาย
มาตรา 144ล่ะ
ครับ
ๆครับอะไรนะครับ
คะอาจารย์ เรื่องมาตรา 144
144 เนี่ย144เนี่ยผมเรียนว่าคดีที่จะมีผลที่สุดก็คือคดีเรื่องภัยแล้ง นะครับเพราะว่าคดีภัยแล้งเนี่ยอันนั้นมีหลักฐานชัดเจนว่ามีการจัดงบประมาณที่เข้าองค์ประกอบว่าไปวุ่นวายจริงๆนะครับแต่ไอ้เรื่องเงินดิจิตอลเนี่ยผมเรียนตรงๆว่ายังห่างไกลฮะยังห่างไกล
โอเค
นะครับเพราะว่ากระบวนการใช่ครับกระบวนการจริงๆเนี่ยผมบอกกับพี่สำราญกับคุณหมิวนะ
35,000 ล้านเนี่ยนะคะ
ถ้าผู้จัดการแบงก์รัฐเนี่ยไม่ไปสารภาพว่า โดนสั่งเนี่ยนะครับยังไงก็เอาผิดยาก
ฮะ
นะครับเพราะสาระเนี่ยมันอยู่ที่ผู้จัดการแบงก์รัฐเนี่ยนะครับบอกกับปปช.ว่าตัวเองเนี่ยโดนบังคับว่า ไม่ต้องตั้งงบประมาณที่รัฐบาลต้องไปชดเชยด้วยหรือเปล่า
ครับ
นะครับถ้าผู้จัดการแบงก์รัฐบอกว่าไม่มีการสั่งการมาเรื่องนี้มันก็จบครับ
โอเคเดี๋ยวเรื่อง
ยังไงก็ไม่ผิดนะครับ
1 CT ค่อยมาขยายความกันอีกสักรอบนะอาจารย์นะ วันนี้ฟันธงว่าอุ๊งอิ๊ง
ครับพี่ครับยินดีครับพี่
ยังไงก็ไม่ชิงเราแน่นอนฟันธง
ครับ
นะ
ไม่มีครับพี่ครับถ้าลาออกจากการเป็นลูกนายใหญ่ง่ายกว่าเยอะครับพี่
โอเค แล้วเชื่อว่าอภินิหารอาจจะมีจริงโกงความตายได้ อาจจะ
ถูกเพราะ24 ปีที่แล้วนายใหญ่เคยโกงความตายมาแล้วครับพี่
โอเค โอเคครับ
ค่ะเอาละค่ะวัน
ได้อาจารย์
ครับผม
นี้ขอบพระคุณอาจารย์นะคะ
ครับขอบคุณนะครับ
ครับพี่ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ธนพรศรียากูลนะคะ
เสริมกันสักนิดน้องเหมียวส่วนไทม์ไลน์การเมืองสัปดาห์นี้น่าสนใจก็13ถึง15ก็ที่นำงบประมาณรายจ่ายปี 69แล้วก็จะผ่านไปนะสู่วุฒิสภาไทม์ไลน์ของงบประมาณเนี่ยจะกลับบังคมทูลวันที่9กันยา
ปี69
เพื่อรีบใช้ตอน1ตุลาคม
ถ้าเกิดว่างบประมาณปี69ผ่านนะคะมันมีจิ้งจกกระซิบมาว่าโอกาสยุบสภานี่มันอาจจะมีแล้วไหม
ก็มีนะอย่าประมาทนะเป็นไปได้นะใช้เกษมไม่ได้บิ๊กอ้วนอีกอาจจะยุบสภาก็ได้
แต่จะยุบได้หรือเปล่ารักษาการนายกเนี่ย
กฎหมายมีปัญหา
จับตากันต่อนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะเราทั้งสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้นอยากไปสมัครงานบริษัทอะต้นอยากมีรถ ต้นอยากมีบ้านหลังใหญ่ๆ อาจจะได้สบายด้วย ขอโทษนะครับคุณลูกค้า
กระจอกยังไม่พอ แถมยังโง่อีกนะเนี่ย ความรักของเราอะ
โอ๊ยไอ ต้นไม่อยากอยู่แบบนี้แล้ว ต้นอยากสบายอะไอ